COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวร่วมกัน ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หนึ่งถึงสิบสอง อย่าตัดสินพี่น้องของตน จงต้อนรับคนที่ยังมีความเชื่อน้อยอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อให้โต้เถียงกันในเรื่องความคิดเห็นส่วนตัว คนหนึ่งถือว่าจะกินอะไรก็ได้ แต่คนหนึ่งที่มีความเชื่อน้อยก็กินแต่ผักเท่านั้น อย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่กิน และอย่าให้คนที่ไม่กินตัดสินคนที่กิน เพราะว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาแล้ว ท่านเป็นใครจึงกล่าวโทษบ่าวของคนอื่น บ่าวคนนั้นจะตั้งมั่นหรือจะล่มจมก็สุดแล้วแต่นายของเขา และเขาจะตั้งมั่นแน่นอน เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถให้เขาตั้งมั่นได้ คนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งดีกว่าอีกวันหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งถือว่าทุกวันเหมือนกัน ขอให้ทุกคนมีความแน่ใจในความคิดเห็นของตนเถิด คนที่ถือวันก็ถือเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่กินทุกสิ่งก็กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเขาขอบพระคุณพระเจ้า และคนที่ไม่กินก็ไม่กินเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และยังขอบคุณพระเจ้า เราไม่ได้อยู่เพื่อตนเอง และเราไม่ได้ตายเพื่อตนเอง ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือเราตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้เอง พระคริสต์ได้สิ้นพระชนและคืนพระชนอีก เพื่อจะได้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนตายและคนเป็น แต่ตัวท่านเล่า ทำไมจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่าน หรือท่านเป็นผู้อีกฝ่ายหนึ่ง ทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่าน เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า เพราะมีคำเขียนในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตนเองต่อพระเจ้า จากพระธรรมข้อนี้เป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงการถือปฏิบัติในบางเรื่อง ตามมุมมองความเข้าใจของผู้เชื่อที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในหลักการของพระเจ้า ซึ่งในคริสตจักรย่อมมีความแตกต่างกันในการถือปฏิบัติตามความเข้าใจในแต่ละบุคคล สำหรับคนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง ก็ควรประพฤติปฏิบัติตามเหมาะสม ด้วยความระมัดระวัง อย่าให้การกระทำของท่านเป็นเหตุ ให้ผู้อื่นสะดุดหรือเกิดความแตกแยกในความเชื่อ ซึ่งในบทนี้ได้บอกถึงแนวทางดังต่อไปนี้ ในข้อที่หนึ่ง อย่าตัดสินผู้อื่น ในการถือปฏิบัติตามความเชื่อที่แตกต่างกันที่มีต่อพระเจ้า จงถือว่าในการปฏิพฤตินั้น เป็นสิ่งที่แสดงออกโดยความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า อย่าได้ดูหมิ่นในการปฏิบัติที่แตกต่างกันของผู้อื่น และอย่าแสวงหาข้อยุติ ที่อาจทำให้เกิดข้อโต้แย้ง ซึ่งอาจทำให้เกิดความแตกแยกภายในคริสตจักร แต่ให้ความคิดเห็นและการกระทำนั้นเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และการเลือกที่จะปฏิบัติหรือละเว้นการกระทำนั้น ก็ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า สอง แสดงออกในความเชื่อ หากเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราปฏิบัตินั้น เป็นการกระทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และไม่ขัด ต่อหลักการพระคัมภีร์ก็สามารถกระทำได้ โดยสิ่งสำคัญคือ การตรวจสอบจิตสำนึกภายในระหว่างตัวท่านเองกับพระเจ้า ว่าเบื้องหลังในการกระทำดังกล่าวนั้นกระทำเพื่อสิ่งใด เพื่อพระเจ้า หรือเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง อีกทั้ง หากถ้าท่านไม่มั่นใจหรือสงสัยในการกระทำนั้น ก็ให้ละเว้นจากการกระทำนั้นเสีย สาม พระเจ้าเป็นผู้พิพากษาเพียงผู้เดียว หลายครั้งในบางเหตุการณ์ท่านอาจจะตัดสินผู้อื่นจากสิ่งที่ท่านเห็นแต่แท้จริงจริงแล้ว ท่านอาจไม่ทราบถึงเบื้องหลังในการกระทำดังกล่าวว่ามีเหตุผลแรงจูงใจหรือมีความจำเป็นบางอย่างที่ท่านเองอาจไม่ทราบ ตัวอย่างเช่น การมาคริสตจักรสาย หรือการไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆอาจเกิดจากสาเหตุความเจ็บป่วย ปัญหาสุขภาพโรคประจำตัว หรืออุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางมาคริสตจักร เพราะว่าการพิพากษานั้นมาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากมนุษย์ พระองค์ทรงทราบในทุกสิ่ง และเราทุกคนต้องกล่าวรายงานในเรื่องราวของตนเองต่อพระเจ้า ไม่ใช่กล่าวรายงานในเรื่องของผู้อื่น ฉะนั้น ท่านควรระมัดระวังในความคิด ในการที่จะตัดสินผู้อื่น แต่พึงปฏิบัติต่อกันด้วยความรัก และให้อภัย ให้ความช่วยเหลือโดยการแนะนำซึ่งกันและกัน ซึ่งจะทำให้เราทุกคนได้เติบโตไปพร้อมกันในความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ให้เราได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเวลานี้ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ที่ทำให้เราทุกคนได้ตระหนักว่า ความรักนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่อยู่เหนือการกระทำขอพระองค์ทรงโปรดให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจในผู้อื่นได้มากขึ้น เพื่อให้ชุมชนของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ